คอมเมนต์อาเซียน เมื่อทีมฟุตบอลกัมพูชา จะเดินทางไปเก็บตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อม ห้า วันที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับปี สองพันยี่สิบสี่ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราลองไปฟังตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์แรก ผมคิดว่าฟุตบอลกัมพูชากำลังพัฒนาสโมสรของพวกเขาเล่นได้ดีมาก ผมเป็นคนเวียดนาม และผมก็คิดว่าเราควรสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อที่อาเซียนจะพัฒนาไปด้วยกันได้ คนนี้มาจากเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาเป็นทีมที่ดี อินโดนีเซียสนับสนุนกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับ มองแวบแรกชุดก็หนีไม่พ้นไทยตูจริงๆ ต้องเหมือนเป็นเงาทุกอย่างเลยจริงๆ Cambodia คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ แคมป์ฝึกซ้อมของกัมพูชาในกาตาร์นั้น ไม่ได้ดีกว่าในอิรัก ซึ่งมีสหพันธ์ฟุตบอลที่มีระเบียบวินัยมากกว่ากาตาร์แต่กัมพูชาเข้าใจดีว่าเป็นเพียงข้อเสนอแนะ ขอภาวนาให้กัมพูชาดีขึ้นสำหรับทีมชาติในอนาคต คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะกัมพูชา จากเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ แฟนๆชาวอินโดนีเซีย หลังจากนั้นก็มีคนเขมรมาตอบว่า รักอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาจริงจังกับการพัฒนาฟุตบอลมาก ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ภายใน สอง ปี กัมพูชาจะกลายเป็นคู่แข่งของสิงคโปร์และเมียนมาในการแย่งตำแหน่ง top four ของอาเซียนจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นภาพครั้งแรก นึกว่าทีมบุรีรัมย์ซะอีก คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมสยามและเวียดนามต้องหัวเราะ คนนี้มาจากเขมรนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชายังคงเติบโตต่อไป ผมมั่นใจว่าสักวันหนึ่งกัมพูชาจะกลายเป็นมหาอำนาจของอาเซียน คนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆทั้งหมดที่เราทำสิ่งที่ถูกต้องร่วมกัน คนนี้เป็นคนเขมรนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เคลมทุกอย่างจากไทย แม้แต่ชุดทีมชาติยังคัดลอกจากสโมสรบุรีรัมย์ คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวอินโดนีเซียจะสนับสนุนกัมพูชาเสมอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมนี้เตะระดับจักรวาล สุดยอดนักเตะระดับจักรวาลทั้งนั้น สุดยอดเลยครับ รายการอื่นๆ พี่เขาไม่อยากเข้าร่วม ระดับแชมป์จักรวาลในกำแพงนครวัด ต้องทีมพี่ๆนักรบกุนขแมร์ คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ จิตวิญญาณแห่งกัมพูชา คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้โชคดีกัมพูชา คนนี้เป็นคนกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไปกันกัมพูชา คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาเก่งมาก เมื่อฝึกโดยเคซุเกะฮอนดะ คนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนนี้ทีมชาติกัมพูชา อยู่เหนือเสือมาลายันแล้ว คนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันจะสอนวิธีม้วนตัวที่นั่น ฮ่าฮ่าฮ่าเอาละครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียน ใครมีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ